โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเร สมาธุเปกขโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสมถคาตาภาวิตาภหุลิกตา สังวัตตันติอภิญญายะ นิพพานายจะโบธิยา เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทาน เอกสมิงสมเยนาโท โมคคัลลานันจกัสสปัง คิลาเนทุกิเตทิสวามโพชังเคสตเทสยิ เตจะตังอภินันทิตวานโรคามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาน เอกทานธรรมราชาปิ เครัญเยนะภิปิริโต จุนทัตเทเรนะตันเยวะ ภะนาเปตวนาสาธรัง สัมโมทิตวานจะอาพาธาตัมหาวุฒสิทานาโส เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทาน ปะหีนาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินัง มัคคาหะตะกิเลสาวะ ปัตตานุปติธรรมตัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทาน